สวัสดีจ้ามาพ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะกับพิธีกรคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้น้องก็สิมาแกงป่ากบเนาะจ้าเนาะนี่ พิธีกรเพิ่นได้กบมาก็แบ่งผัดเผ็ดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มาแกงป่าจะอยากกินแกงป่าจะมี วัตถุดิบแล้วเราก็มีกบสับไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ ก็มีนี่จ้ามีพริกไทยมีพริกชี้ฟ้าหั่นมีใบกะเพรามีใบบักกูดมีกระชายหั่นเนาะจ้าเนาะซอย บักเขือนี่ก็ น้ำเกลือบ่ท่วมเนาะจ้าเนาะก็จะเป็นสไตล์นี้ <laughs> แล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้า พริกแกงน้องก็ป่นพริกแกงใต้ เขียวไปหน่อยนึงจ้ะ บ้านน้องขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกเด้อจ้ะนี่ปลาแดกนัวจ้ะ มีน้ำตาลแล้วแต่ผู้มักใส่ผู้มักบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่ก็มีรสดีมีน้ำปลาดีเนาะจ้ะเนาะ ก็ อยากหยังก็เราก็เฮ็ดนั่นกินล่ะเนาะจ้ะเนาะสไตล์ไปสไตล์มันนี่ก็สไตล์บ้านน้องนะจ้าเด้อจ้าน้องก็สิเอากบ ไปผัดใส่เครื่องแกงหอมๆก่อนจั่งสิเติมน้ำ เดี๋ยวก็ให้พิธีกรเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้าเนาะลงมือเฮ็ด น้องสิมาไอ้คั่วพริกแกงให้หอมๆก่อนนะจ๊ะกับกบจ้ะจึ่งสิใส่น้ำ ผสมเครื่องแกงเขียวไปจ้ะเครื่องแกงใต้จ้ะ ใส่น้ำจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่เนาะ หอมแล้วล่ะจ้ะคั่วเอากบมาลงจ้ะบัด แกงใส่กระทะนี่ล่ะจ้ะ น้องก็สิผัดกบใส่กับเครื่องแกงก่อนนะจ้ะเนาะให้มันหอมๆจักหน่อยหนึ่งอะ สิจามแล้วเด้อบาด <laughs> คนแพ้เครื่องแกงนะ แยกออกให้มันอันนี้นะพี่อืมให้มันร้อนๆจักหน่อยค่อยใส่ น้ำ เดี๋ยวมันสิคาว ไอ้สูตรไผสูตรมันสไตล์ไผสไตล์มันเด้อจ้าเด้อแซ่บคือเก่า ค่อยๆเติมนะพี่เออเกลี่ยๆพี่ค่อยๆเกลี่ยให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวมันสิคาว ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะให้มันเดือด เดี๋ยวปรุงรสก่อนนะจ๊ะ น้ำปลาแดกนัว รสดีชูรสจ้ะลงหมดเลยน้ำปลาจ้ะลงไปเลยเออฮะ จ้ะ น้ำปลานี่บ่เค็มดอก คนจ้ะ บักเขือมาลงจ้ะ วันนั้นมันเด้อ เขือลงก่อน ถั่วฝักยาวมาลง อืม คนจ้ะ นั่นลงก็ได้นะพริกไทยกระชายลงจ้ะใบมะกรูด <laughs> พริกแดงลงเลยก็ได้จ้ะเออนั่นน่ะ <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะ สวยงามแซ่บคือเก่า <laughs> แกงป่าสไตล์บ้านน้องนะจ้าเด้อจ้ะ อ่ะเกลี่ยเกลี่ยพี่แล้วก็ให้มันทั่วหม้อเราบ่ใส่น้ำหลายใส่จุๆจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เอาฝาปิด ฝาปิดจ้ะ
ยังแข็งอยู่ สี่กับสิบ
จ้ะนี่จ้ะให้ผักสุกจักหน่อยนะจ้ะเนาะ ให้บักเขือสุกจักหน่อยจ้ะค่อยนี่นะปิดฝาไว้จักหน่อยก่อน บ้านนี้มีแต่ท่อผู้เฒ่าเนาะจ้ะ กินแบบบักเขือกรุบๆบ่ได้จ้ะ <laughs> เอาฝาปิด แกงป่ากบน้องเนาะจ้ะเนาะมาพี่เอาใบกะเพรามาใส่เลยจ้า ฝากแหน่เด้อจ้าฝาก เอ่อคลิปแกงป่ากบน้องแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้า ประสันก็พ้อกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้า มีหยังก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า น้องกับพิธีกรก็สิตามไปบางบ้านน่ะสิพ้อแต่พิธีกรเด้อจ้าเด้อ แบ่งกันไปพ้อกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เดี๋ยว จ้ะตักเสิร์ฟเลยจ้า มาเด้อจ้ามากินกับพี่นิกรจ้ะ <laughs> แกงป่าบ้านน้องนะจ้าจ้ะ